เอส กันตพงศ์เล่านาทีชีวิตหัวใจหยุดเต้นทั้งประเทศพบอยู่2เคสค่ะเอส กันตพงศ์ในวันนี้ได้ควงคุณแม่และน้องชายมาเปิดใจครั้งแรกหลังเจอนาทีชีวิตต้องรีบส่งตัวด่วนเข้าห้อง ICU ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ค่ะหัวใจเต้นเร็วผิดปกติครั้งนี้ครั้งที่3แล้วใช่ไหมอยากให้ไล่ไทม์ไลน์ว่าในแต่ละครั้งเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหนบ้างหลังจากที่เราเคยล้มหมดสติที่พารากอนแล้วนอนหลับไปหลายเดือนเอ็มบอกว่าถ้ารวมพารากอนด้วยก็เป็น4ครั้งแล้วนั่นเองค่ะหลังจากรักษาตัวได้มีการฝังเครื่องกระตุ้นหัวใจเครื่องกระตุ้นหัวใจคืออะไร เอสบอกว่าถ้าหัวใจเต้นผิดจังหวะตามที่คุณหมอตั้งเอาไว้เครื่องจะทำงานคุณหมอตั้งไว้ให้ที่200ในรอบแรกถ้าหัวใจเต้นถึง200เมื่อไหร่เครื่องจะทำงานทันทีซึ่งตามคลิปนั้นจะเป็นการทำงานครั้งแรกของเครื่องซึ่งไม่เคยทราบเลยค่ะว่าจะทำงานแรงขนาดนี้เจ็บถึงฟันล่างเลยพูดออกมาได้เสียงไม่ชัดค่ะซึ่งคุณหมอสรุปว่าอะไรในครั้งแรกที่เครื่องทำงานคุณหมอตรวจเช็คทุกอย่างเลยค่ะค่าทำงานผิดปกติเช่นทานอาหารอะไรยังไงใช้ชีวิตยังไงนอนยังไงไม่มีค่าผิดปกติอะไรทุกอย่างปกติหมดคุณหมอจะสงสัยประเด็นกรรมพันธุ์ค่ะในตอนนั้นคุณแม่มีอาการเป็นอย่างไรบ้างก็ตกใจค่ะไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้แต่มันก็นานแล้วนะเกือบปีได้ ซึ่งเอสบอกว่าความต่างคือรอบที่2ที่เกิดขึ้นความห่างในเดือนเดียวซึ่งในรอบแรกเกิดที่โรงพยาบาลแค่2วันแล้วก็ทำรายการเราเลยค่ะซึ่งบูมบอกว่าอยู่ในเหตุการณ์ด้วยคือพี่เอสจะมีอาการที่เหนื่อยแต่นั่งไม่ได้ต้องเดินแล้วร้อนเหงื่อแตกหายใจไม่ออกรู้สึกเหมือนจะเป็นลมเวียนหัวคลื่นไส้จะอ้วกต้องดมยาดมเหมือนคนจะเป็นลมตลอดเวลาแอร์ขึ้นหนาวมากพี่เอสคือเปิดพัดลมทุกคนเป็นห่วงมากในช่วงเวลาทำงานต้องขอพักผ่อนกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งในครั้งที่2ห่างกันเดือนเดียวคุณหมอก็บอกว่ามันใกล้กันเกินไปพอมันเกิดการทำงานครั้งแรกคุณหมอบอกว่าลองดูมันจะขนาดไหนคุณหมอคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นอีกแต่นี่ไม่ถึงเดือนดันเกิดขึ้นใหม่อีกครั้งซึ่งมันใกล้เกินไปไม่ควรจะมีคุณหมอบอกว่าภายใน3เดือนไม่ควรเกิดขึ้นอีกแต่นี่มันเกิดห่างกันแค่ในเดือนเดียวค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าคุณแม่นั้นเป็นกังวลมากเพราะเห็นเขาตาลอยตัวเขานิ่มเย็นไปหมดในตอนนั้นเขาก็พูดไม่รู้เรื่องแล้วคุณหมอเขาก็ให้ยาแล้วก็พักผ่อนเราก็กังวลเพราะกลัวว่ามันจะเกิดขึ้นอีกครั้งค่ะ ซึ่งการรักษาต้องเปลี่ยนวิธีการรักษาไปเรื่อยๆครอบครัวต้องรับมือเยอะมากซึ่งบอกว่าต้องรักษาและรักษาแบบกะทันหันค่ะ เรียกได้ว่าเปลี่ยนวิธีการรักษาแล้วพี่เอสและครอบครัวมีวิธีการที่จะต้องดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันไปจากเดิมไหมจากการรักษาในครั้งนี้เอสบอกว่าถ้าในช่วงแรกคุณหมอก็จะแจ้งไว้อยู่แล้วว่ามันจะมีผลข้างเคียงอะไรบ้างแต่ก็ไม่ได้เครียดมันคือมีจริงแบบเบลอๆพูดเสียงไม่ชัดมึนง่วงไวขึ้นแต่คุณหมอบอกว่าไม่ได้มีอะไรอันตรายกลับมาเป็นปกติหลังจากทำไป 3-4 วันค่ะ